สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูเฮลิคอปเตอร์ รุ่นเก่านะครับ ของกองทัพบกที่ได้ปลดระวางแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูภายนอกและภายในของตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับ ดูใบพัดครับ มีสาม สามแฉกนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านมาดูห้องเครื่องกันนะครับ พาทุกท่านมาดูภายในกันนะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่เขาเคยใช้งานนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งนักบินนะครับ มีนั่งได้สองท่านนะครับ จะค่อนข้างแคบนะครับ ภายในจะเป็นเป็นอุปกรณ์ควบคุมนะครับ ภายในเครื่องนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นคันนะครับ นี่นะครับ ที่บังคับของนักบินเองนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ยกสำหรับ เอาตัวฮอขึ้นนะครับ ตรงนี้ สามารถ จะให้นักบินที่หนึ่งหรือว่า นักบินที่สองก็ได้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ยังหมุนได้อยู่นะครับ นี่นะครับ หมุนได้ นะครับ ตรงนี้ปุ่มกดนะครับ ยังกดได้อยู่นะครับ ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ยังสามารถเลื่อนยกขึ้นยกลงได้นะครับ ตรงนี้ กลไกยังใช้งานได้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเท้าบังคับนะครับ สามารถ เพิ่มแรงได้นะครับ ยังใช้งานได้ทั้งสอง สองด้านเลยนะครับ นี่ ถึงแม้จะเก่ามากนะครับ ดูครับ ระบบไฮดรอลิกยังดีอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม สำหรับปิดเปิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นมาตรวัดนะครับ วัดระดับต่างๆนะครับ บอกค่าต่างๆของตัวเครื่องบินเองนะครับ ถึงแม้จะเอ่อเป็นเครื่องบินที่เก่าแล้ว แต่ระบบยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องพยาบาลนะครับ นี่นะครับกล่องพยาบาล นี่นะครับ เกิดถ้ามี ต้องการปฐมพยาบาลแบบเบื้องต้นสามารถเปิดกล่องนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายเข็มขัดนะ จะเป็น Bell นะครับ สภาพค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ นี่ครับภายใน ของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับ เก่ามากๆครับ แต่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ดูครับ ปุ่ม โอเคครับ บางปุ่มยังกดได้อยู่นะครับ ดูครับ ปิดเปิดบางปุ่มได้อยู่นะครับ นี่ครับ นี่คันยังใช้ใช้งานได้ดีนะครับ นี่ปุ่มกด ดูครับ นี่นะครับยัง ยังใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ ดูครับ เราโยก ได้นะครับ โยกได้เลยนะครับ เนี่ย ไปด้านไหนนะครับ แต่จะค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับ ตรงนี้เพราะไม่ได้ใช้งานแล้ว นี่นะครับ สมมติถ้าเรา ดันลงนะครับ ตัวใบพัดเองก็ยังหมุนอยู่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม สมมติถ้าเกิดผมเอาลงตัวใบพัดเองก็จะขยับลงมานะครับ เห็นไหมครับ เออ ตัวใบพัดเองจะยกขึ้นนะครับ ตรงนี้ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ตรงนี้ยัง ดูครับ โอเค นี่นะครับ พอสมัยก่อนนะครับ อดีตที่เคยใช้งานมานะครับผ่านการใช้งานมีจำนวนสองลำนะครับ ตรงนี้มาจอดไว้ที่กรมขนส่ง ทหารบกนะครับ นี่นะครับโอเคยังไงแล้วเดี๋ยว มีอะไรน่าสนใจอีกผมจะมาลงคลิปให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดี